สวัสดีครับพี่น้อง คนชนบทหากินหมานครับผม <laughs> ก็มื้อนี้ก็บรรยากาศครึมๆครับพี่น้อง <laughs> แต่เช้าจักหน่อยครับพามายามเบ็ดเดียวครับผม ก็ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดไว้ครับผม ยี่สิบหลังครับมื้อนี้ จับเขียดใส่กลางคืนคือเก่าครับพี่น้องตอนใส่ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ มาจับเขียดใส่กลางคืนครับก็จะใส่แล้วก็ประมาณสามทุ่มหมดแล้วพี่น้องสามทุ่มกว่า เขียดมันหายากครับกับไม้เก่าครับพี่น้องไม้บ่อน้ำคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้สงสัย <laughs> สงสัยสีแห้วครับพี่น้อง โอ้ยน้ำมันขึ้นครับผม เขาปล่อยน้ำลงบ่อครับพี่น้อง ก็เลย เบ็ดบ่เห็นนะพี่น้อง <laughs> อาจสิได้งมหาเบ็ดกันครับเอ้า ไปเบิ่งไม้ครับพี่น้องลุ้นนำกันว่าสิสิมานบ่มื้อนี้นะครับ ไม้เก่าครับพี่น้อง มุมปุ่นเห็นบ่ครับ เขาปล่อยน้ำลงบ่อครับพี่น้อง ปล่อยมาเมื่อวานนี่ครับ ผมก็บ่รู้ว่าเขาปล่อยผมมาใส่เบ็ด <laughs> นี่ครับพี่น้องลักนี่ ผมใส่เบ็ดไว้นี่เด้อพี่น้องนี่ บ่เห็นขั้นเบ็ดเลยครับมิดเลยเงี้ยเขียด น้ำมาคุ้นครับพี่น้องมื้อนี้ สงสัยสีแห้วครับพี่น้องมื้อนี้เอ้าหลุดเบิ่งครับเพื่อมีโตบ่เห็นเบ็ดจักลังแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ <laughs> เลียเบิ่งไปบ่เห็นนะพี่น้องท่วมเบ็ดหมดครับต้องเศร้ากันแล้วครับมื้อนี้ เอ้าลุ้นนะมันครับเพื่อมัน <laughs> โอ้ยบ่คือดอกพี่น้องครับเบิ่งเบ็ดแต่ละลังครับ โอ้โหก้อนหินโลก เห็นเบ็ดบ่ครับ <laughs> เห็นแต่ปลายพี่น้อง เนี่ยครับผมผูกไว้คือเก่า นะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเขียดกระต่ายหมดครับผม โอ้ยตายตายครับพี่น้องมื้อนี้แห้วแท้ๆครับผม น้ำขึ้นไวครับครับพี่น้องเนื้อว่าสิบ่ขึ้นไวปานนี้ครับผม หุ่นเขาปล่อยน้ำลงครับเอ้าเบิ่งไปครับพี่น้องเพื่อได้จักตัว <laughs> เห็นเห็นปลายเบ็ดป่ะครับพี่น้องพูดนะปลายเบ็ดอะโอ้ยตายดื้อซื่อ เบ็ดมันท่วมครับ เอ้ยน้ำมันท่วมครับพี่น้อง เนี่ยครับแต่ก็ผูกไว้ให้เขาครับพูดนะปลายเบ็ดอะ เขียดกระต่ายหมดนะพี่น้องโอ้ยคือบ่น้องมื้อนี้เนาะ <laughs> น้ำขึ้นไวครับผม แนวตักเก่ามาพี่น้อง สิได้ใส่บ่มื้อนี้เอาครับรุ่นต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง หลังนี้มีรุ่นครับผม เห็นบ่ครับ นี่เชือกที่ผมผูกไว้ตึงๆครับพี่น้องให้มันดึง เพราะว่าผมปักไว้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับเชือกดึงมาทางคุณครับพี่น้อง อาจสิกัดครับผมเบ็ดถอน อ้าวมีตัวบ่ผมตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม ของนี่ยังวะ โอ้ยพี่น้องครับ ของดังเก้าพี่น้องตายครับผม บ่ไม่น้อยๆเด้อพี่น้องนี่ <laughs> อาจจะมีครับสองโล สองโลกว่าพี่น้อง โอ้หมาครับผมแต่ว่าตาย เบิ่งครับพี่น้อง มันไปของครับพี่น้องมันหายใจบ่ได้แล้วครับของของไอ้ด่างเก่าเขาครับผม อู้แต่ก็ยังดีครับพี่น้องบ่แห้วเนาะ ไงครับพี่น้องมันจะมีสองโลครับผม ตายก็เอาพี่น้องหมานกันครับผมเอาเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง อ้ายบ่แห้วบ่แห้วมีแต้มแล้วครับ <laughs> เบิ่งเบ็ดแต่ละหลังก็ดีล่ะพี่น้องเอ้ยดียังมันบ่แห้วครับพุ่นนะครับ <laughs> น้ำท่วมหมดครับพี่น้อง เก็บต่อไปครับพี่น้องลุ้นนั่นมันครับเพื่อมีจักแต้มครับผม <laughs> หลังปลาผักบุ้งก็เห็นแต่ปลาครับพี่น้อง บ่ใช่ครับผม ลุ้นต่อไปครับผม ปลาขึ้นนี่ดีครับพี่น้อง เห็นป่ะครับ น้ำมันเปลี่ยนสีครับน้ำมันขุ่น ขุ่นนะพี่น้อง ปลา เอ้าลุ้นเบ็ดทำกันต่อไปครับผม <laughs> เบ็ดลังนี้ก็ เห็นไหมครับ <laughs> โอ้ยท่วมจนที่มีเบ็ดครับพี่น้องโอ้ยขันมาซาก็นี่กะ หรือว่าขึ้นไว้ก็นี่กะบ่เห็นเบ็ดแล้วพี่น้อง อ้าวหลุดเข้าไปครับพี่น้อง ปุ่นแล้วครับใส่ถึงหมองมุมปุ่นแล้วครับ หมองขาวๆทางน้ำลงปุ่นแล้วครับ หลุดต่อไปแล้วกันครับผม อ๋อนี่หลังนี้ก็บ่กินครับพี่น้อง เหลือแต่ปลายเบ็ด ส่วนใหญ่เขียดจะเหลือพี่น้องเป็นเขียดตายครับทุกหลังเลยครับ มันจะยามมานี่ โอ้หลังหุ่นก็เห็นปลายเบ็ดอยู่ครับ ปลายเบ็ดน้อยหนึ่ง อ่ะเบิ่งต่อไปครับผม เอาครับพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้มีรุ่นนี้แล้วครับผม ใส่ไปนี่ครับพี่น้อง มันทอนครับผม เห็นแบบ เชือกตึงๆครับพี่น้อง เอ้ามีรุ่นครับพี่น้อง ต้องสาวเสือกเบิ่งก่อนครับ มีตัวไหม มีตัวอยู่ครับผมมีอยู่ดึงอยู่เพื่อนดึง โอ้ครับพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับผม ฮ่า นี่ครับพี่น้องแต้มที่สองมาแล้ว ก็น่าจะมีอยู่ครับโลหนึ่ง บ่ใหญ่เป็นตัวแรกครับตัวแรกใหญ่กว่าครับ ก็น่าจะมีโลหนึ่งครับพี่น้อง เอ้าผมเก็บปลาก่อนครับ <laughs> แต่ฟังมันสั้นครับพี่น้อง อ้าวหมานอยู่ครับหมานอยู่หลุนต่อไปครับผม อยู่นี่ก็ไกลๆกันสองหลังเนาะครับเห็นแต่ปลายบ่ถึก นี่ครับหลังหนึ่ง บ่ถึกครับผม หลุนต่อไปนำกันครับผมสิมีเยอะแต้มบ่มื้อนี้ พยายามเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ครับเบิ่งไม้ที่เขาเอา ไม้เก่าพี่น้องที่ผมเคยมาใส่ครับ เขาปล่อยน้ำลงครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำลงมาจากทางเทิงครับ น้ำก็เลยขึ้นไว้ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับผม กะหมานอยู่ครับพี่น้องได้สองแต้มครับผม ตายตัวหนึ่งแต่กับตัวใหญ่ครับพี่น้อง เนี่ยเทียบกับขวดเบียร์นะ ตัวใหญ่ผมว่ามีสองโลครับ ตัวนี้น่าจะโลพอดี ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม เบ็ดมีสิบเก้าหลัง <laughs> หายหลังหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวสิกลับไปหาเบิ่งอยู่ครับว่ามันสิเห็นบ่ กลัวน้ำมันท่วมเนาะเพื่อมันติดปลาแล้วมันถอนครับพี่น้อง นี่นะครับหมานเติบอยู่ครับผม สองแต้มนะครับ บ่แห้วก็ดีครับพี่น้อง <laughs> เบ็ดน้ำท่วมครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับผมหมานอยู่ครับสองแต้ม ถ้ามักการหาอยู่หากินแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม